วันนี้รวมรถกระบะผ่อน 4,000 ถึง 5,000 กว่าบาท ไมล์ 36672 Nissan Navara นะ อันนี้พร้อมตู้เลย เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เบาะ X Series เบิกใหม่ ดาว 37,000สวัสดีครับ ผมดอนนะจากดีพนรัตน์1999 ครับ วันนี้รวมรถกระบะผ่อน 4,000 ถึง 5,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ แล้วก็ยังจะมีพิเศษตรงที่เรามีรถหัวเดียวพร้อมตู้มาให้ แล้วก็มีไททันปีใหม่ปี 21 นะฮะ ราคา 327,000 บาท นาวาร่าปี 17 หัวเดียวพร้อมตู้เนี่ย 237,000 คันนี้ All New X Series 287,000 บาทนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าสติกเกอร์ล้อชุดแต่งเบาะนะเบิกใหม่ของแท้เลยนะฮะ เรามาดูกันสำหรับ Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ อันนี้เป็น cab แล้วก็เป็น cab เปิดได้นะฮะ ปี 2021 เครื่อง 2.5 ดีเซล ไฟหน้าใสกิ้งนะฮะ ไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ โครเมียมเงาวิ้ง ไฟสปอตไลท์ใสกิ้งนะฮะ รถคันนี้ไม่มีตำหนิเลยนะ แล้วก็ไมล์น้อยมาก ไมล์30,000 กว่าๆเท่านั้นเอง เป็นล้อแม็กสเปคเดิมๆนะ บอดี้เดิมไม่มีชนหนัก เดี๋ยวมาดูข้างๆกันหน่อย เป็นสีขาวนะฮะนวลเลย อันนี้เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมของแท้เดิมจนเหลืองอ่ะนะฮะซึ่งมันถือว่าเดิมมาก สำหรับภายในก็ได้เป็นเบาะเดิมๆสภาพไม่มีขาดเลยนะฮะด้านหลังก็เหมือนกันนะสภาพไม่มีขาดพนักพิงไม่มีขาดสีไม่มีซีด แล้วก็แผงประตูนะ ทั้งแคป ทั้งประตูเนี่ย รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม 36672 เท่านั้น ไมล์36672 ผ่อน 5,914 บาท 84 งวด จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เป็นรถมือที่ 2 นะครับ ก็คือคุณจะเป็นมือที่ 3 ก็ลองมาดูนะ สะอาดมากนะ แล้วก็ดูแม็กไลเนอร์ ดำเมี่ยมเลยนะ โอเคนะฮะ แล้วก็พวกไฟท้ายอะไรต่างๆ ใส่กิ้งแดงก่ำเลยนะทั้งคู่ต่อไป Nissan Navara นะ อันนี้พร้อมตู้เลยนะ ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งนะ ให้ดูภายในหน่อย หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย ถ้ารถพวกหัวเดียวอย่างเงี้ยนะฮะ ภายในจะต้องช้ำเบาะจะต้องขาด อันนี้ไม่มีเลยนะ พวงมาลัย หัวเกียร์ คอนโซลหน้า รอยขีดข่วน รอยตำหนิไม่มีช่องแอร์ไม่มีแตกหัก ไม่มีกลิ่นเหม็นในรถนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆนะ ลูบไปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ไว้เหยียบเวลาขึ้นของอะไรอย่างนี้นะ เดิมเดิมหมดเลย เดิมหมดเลย นะคันนี้ผ่อนถูก ผ่อนประมาณ 4,000 4,900 เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะ 4,990 บาท ราคา 237,000 บาทนะครับ แล้วก็ไฟหน้าใสกิ้งเลยนะ กระจังหน้าไม่มีแตกหักนะครับ แล้วก็ ที่ครอบไฟสปอตไลท์ไม่มีชำรุดปี 2017 นะฮะ เครื่อง 2.5 ดีเซล Navara NP 300 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Isuzu All New กันปี 2013 นะ 2.5 ดีเซล 287,000 บาทเท่านั้น 200,000 กว่าบาทได้ All New Cab นะครับ ปี 13 ล้อแม็ก 1 ชุด ได้สติกเกอร์ X Series 1 ชุดนะครับ แล้วก็ สภาพภายในนะฮะ เบาะ X Series เบิกใหม่นะฮะ1ชุด แล้วก็ พวงมาลัยนะ ตอนแรกเป็นพวงมาลัยแต่ง อันนี้เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลยนะ ผ่อนประมาณ 5,387 บาทนะครับ แต่ว่าคันนี้ต้องดาว 37,000นะ แผงประตูนะ หน้าหลังสวยเลย
Oh yeah.
ก็ถ้าใครสนใจคันไหนใน 3 คันนะ ก็ add ไลน์มาที่ @dd34 นะ เติม at sign ด้านหน้านะครับ แล้วก็ลองมาทักมาคุยกับน้องพันธุ์น้องนุกผมนะ เป็น LINE ID ส่วนตัวกันนะครับ ว่าสนใจคันนี้ แต่ถ้าใครติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตเนี่ย แล้วไม่มีคนมาเช่าซื้อให้ ปกติผมคิดว่าไม่น่ามีที่ไหนบอก แต่ผมคงต้องบอก เพราะว่าจะได้ไม่ให้ความหวังคุณนะ ติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตเนี่ย ไม่มีคนเช่าซื้อให้ก็ยากครับ แต่ถ้าคุณมีคนเช่าซื้อ หรือว่าคุณปิดไปแล้วนะ หรือคุณปิดไปแล้ว หรือว่า คุณอาจจะติดเกิน 10 ปีเนี่ย ผมก็ยังพออยากจะคุยกับคนที่ติดเกิน 10 ปีอยู่นะครับ หรือว่าใครล่าช้าภายในเดือนไม่มีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ ลองดูเอานะ เอาไปแล้วมันมีประโยชน์ก็มาเอา นะครับ ก็ add มา @dd34 นะ อย่าลืมเติม at sign หรือ A วงกลมด้านหน้านะครับ แล้วก็อยากดูรถก็มาได้ที่คูขวา ลาดอุทิศนะครับ เลขที่บ้านเนี่ย 38/1 หรือว่าจุดสังเกตก็จะเป็นอย่างนี้ดูรอบๆนะครับ ประมาณนี้ร้านยางอะไรอย่างนี้ เข้ามาก็กลับรถแยกแรกเลยนะฮะ กลับรถอันแรกเลยที่กลับรถอันแรกได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ สวัสดีครับ